สวัสดีครับพี่น้องเจอกับเซียนนันอีกแล้วครับ เซียนนันวันนี้มาอยู่ป่ามันครับ มาทำอะไรรู้ไหมครับ ครับดูครับป่ามันครับ ป่ามันครับ มันกำลังสวยครับ ตามเซียนนันไม่ผิดหวังครับ พบคลิปดีๆมากมายครับ วันนี้มา ฟันเคลียร์เขาออกจากปัญญาครับนี่ครับเคลียร์เขาครับ เขามันครับ เขาครับไปนู่นแล้ว ด้วยครับเดินตามไปเรื่อยครับ เรื่อยครับ พันเรื่อยครับ มันงามงานดีครับ ดูแลดีครับ ครับยาอยู่แบบนี้ครับมันเกี่ยวมันครับ หักไปครับนี้ปันเลยครับ ครับ ทำมันต้องขยันครับ ขยันดูแลครับน้ำมันครับ นี่ครับเคลียร์แบบนี้ครับ เดินไปแล้วมัน พันต้นมันแล้ว มันทรมานครับ เคลียร์ออกมาแล้วครับ เคลียร์เลยครับนี่ครับเคลียร์แล้วครับ ปลูก พบกับเซียนนันไม่ผิดหวังครับ มีทุกอย่างครับมีทุกคลิปครับ เลือกสรรดูได้ตามสบายครับ เซียนนันเป็นทุกอย่างครับ ไม่เชื่อเราติดตามดูนะครับ สิ่งแปลกๆมากมายครับ พันครับ ดูแลอย่างดีครับ มันนี่มันงาม ครับแตกขาดแล้วครับ ดูดิครับ ไปด้วยครับ ครับ แตกคาบหมดแล้วครับ แตกคาบหมดแล้วครับ ครับเห็นไหมครับ มัน3 เดือนครับ มัน2 เดือน3 เดือนนะครับ2 เดือนครับ ยอดครับ ฉันไม่ผิดหวังครับ ครับตัวนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับ สวยมากครับ ครับตึงครับโอ้โหเพียงแอลแล้วโอ้โห มาดูกันครับ ฝากติดตามติด ชมได้ครับ ครับดูครับมันไหมงามไหมครับโอ้โหยอดครับ ฉะนั้นครับ ไร่10 ตัน10 ตันครับ ไม่เชื่อเราดูครับ ทำมันยังไงให้ได้10 ตันครับ ติดตามเช่นนั้นนะครับ เดี๋ยว ปีนี้คอยดูครับ แล้วปีหน้าจะทำให้ดูใหม่ครับ ดูนะครับ เริ่มติดตามนะครับ ดีครับ แค่นี้ครับ รอบหน้าครับเจอกันใหม่ครับ